สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย พระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย เหรียญนี้หายากหาเย็นมากนะครับท่าน จะเป็นเหรียญที่ติดอยู่ใน10 อันดับที่หายากทำไม ขอให้พี่ๆพี่น้องๆตามไปดูครับผมจะพลิกกลับไปให้ดูว่า ใช่หรือเปล่าครับท่านเพราะว่า นี่ครับพลิกกลับมาด้านดูด้านหลังแล้วครับท่านประเทศไทยครับอักษรบิวพ.ศ. 2553ครับท่านโอ้โหครับ ติดอันดับ10 1 ใน 10ที่หายากเลยครับท่านสำหรับปีพ.ศ. 2553นี่แหละครับท่านโอ้โหครับราคาดีมากเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ2553เนี่ย1,953,000 เหรียญนะครับท่าน 1,953,000 เหรียญเท่านั้นเองครับท่านโอ้โหครับ ในระดับยูนซีแล้วครับตกที่เหรียญละ400 บาทครับท่าน เพราะผลิตน้อยมากครับท่านแร่ ล้านเศษแค่นั้นเองครับท่าน400 บาทนะครับสำหรับ UNC นะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านมาใช้นี่สิครับตกที่เหรียญละ100 ถึง 150 บาทเลยนะครับ